สวัสดีครับผมมิตรเกษตรนะครับวันนี้ผมมีผู้นำโค้ชกบของเราคือโค้ชกนก ฟาร์มกบกรุงเทพครับสอนสิทธิ์ คือบังดานัยคนไทยที่ไปเติบโตเรื่องของการเพาะพันธุ์กบ เริ่มต้นที่กัมพูชาครับ รูปแบบการเริ่มต้นเป็นแบบไหนเราไปดูนะครับพร้อมกับการนำสินค้าของเรามิตรเกษตรทีมกับวิชาความรู้จาก ทางโค้ชกนก ฟาร์มกบกรุงเทพ ไปดูเลยครับ
ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงนะครับเริ่มทำฝนเทียม แล้วก็ปล่อยกบ ตัวผู้ ให้เล่นน้ำฝนไปประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ เดี๋ยวถึงจะเอาแม่พันธุ์ตัวเมียนะครับ ใส่เข้าไป ตอนนี้ตำแหน่งตั้งบ่อของเราอะไรเราก็ไม่มีหลังคาไม่มีอะไรนะครับเพื่อให้กบได้กัน ได้ทำการผสมพันธุ์กันแล้วก็เดี๋ยวปล่อยตัวเมียลงแล้วผมจะมาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับก็ เอาแม่พันธุ์ ตัวเมีย มาใส่บ่อ ตัวผู้ซึ่งเราเปิดทำฝนเทียมไว้ ก่อนหน้านี้สองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แม่กบยังงงๆอยู่ ต้องรอเวลาสักพักหนึ่งแล้วก็ ต้องเปิดทำฝนเทียมไปยันสว่างนะครับแล้วก็มารอดูตอนเช้ากันอีกทีหนึ่ง อ่าตอนนี้ตัวผู้ตัวเมียเริ่มรู้จักกันแล้ว ตัวผู้ก็จะขึ้นค่อมตัวเมียไว้แล้วนะครับ ตอนนี้มันเพิ่งมันยังไม่ไม่รู้จักกันดีนึง อ่ามันก็จะมี ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือถูกต้อง รอตัวเมียไข่ออกมาแล้วก็ตัวผู้ก็จะฉีดน้ำเชื้อนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลา แบบนี้ทั้งคืน อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ที่เราได้สร้างฝนเทียมแล้วก็ฝนจริง ลงมาพร้อมกันเลย แล้วก็ ทุกคนก็เฝ้ารออยู่ว่ามันจะไข่ตามที่ อาจารย์บอกไหมไหมตกลงมันไข่นะครับมันไข่ตามที่ อาจารย์บอกทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการตีไข่ให้แยกออกจากกันแล้วก็เก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เพื่อที่จะไว้ผสมครั้งต่อไป พี่ก็พากออกไปว่าขั้นตอนต่อไปก็คือตีไก่ให้แตกจากกัน
นี่แหละครับ อ่า ตอนตอนนี้เราเอาตัวผู้ตัวเมียเอาพ่อแม่ออกแล้วนะครับ แล้วไข่มันก็จะเป็นเอ่อกระจุกกระจุกกันอยู่
ตีให้แตก
เห็นไหมฮะ เราก็จะใช้แบบนี้ฮะเนี่ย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 
ตีให้แตกมากที่สุด
เอาให้เอาให้กระจายให้มากที่สุดนะฮะนี่ฮะ วันนี้ถ้ามีแดดดีๆก็น่าจะออกเป็นตัวเลยวันนี้นะฮะน่าจะออกจากไข่ กบตอนแรกจะมีหางนะครับกบตอนแรกจะมีหางก่อน เอาเลยลุยครับลุย นี่ฮะ อืมนี่ฮะแบบนี้นะครับนี่ละเลงละเลงให้แยกแยกจากกัน
เอาเสร็จก็ไปล้าง
จะได้ไม่เกาะเป็นก้อนนะฮะ
แยกกันไป